หลงป่านะคะก็ะได้เวลาคอน,นะคะที่ฟิวน,นะคะก็น่าจะเป็นช่วงเดือนมีนานะคะเรื่องวันเดี๋ยวระบุอีกทีนะ,ะใช่ค่<ป>ะฝากด้วยนะคะมชวชวไม่มีใน้าช,วชวัวร<ๆ>์นานนามาก<ๆ>ค่ะก็ <S 2> <S 2> ะประมาณแบบเออจริงๆมันก็มีหยุดถ่ายแล้วก็ถ่ายเพิ่มอีกอย่างที่เล่าให้ฟังมันมีสอบท้านะคะพอพอเรายังไม่ได้อะที่ถูกใจเรา เราก็ขอถ่ายเพิ่มละกานอะไรเงี้ยก็ประมาณสามปีรวมรวมสามปีค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าถ่ายสามปีนะไม่ใช่ไม่ใช่มันมีช่วงเบรกถ่ายปรมายี่าคยใเ่วามสนใจขรื่องยี่ทบบเรื่องจริง่อค่ะจริงจเราว่าดูหลงป่าตรงชื่อเลยเนาะก็คือเราก็ มีความรู้สึกว่าธรรมชาติประเทศไทยอะค่ะโลเคชั่นของเรามีเยอะมากมายที่ทําให้เราได้หลงได้หลงไหลกับมันเพราะว่าอย่างเราอ่ะเราเราไปหลายที่มากพอเรามาทําเรื่องเนี้ยเรื่องเนี้ยหลักๆมันคือธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นตัวละครของในเห็นมและปีฟาเนี่ยเขาเขาเขาเป็นผักการพาให้ทุกคนเข้าไปหลงธรรมชาติของประเทศไทยซึ่งที่ ตอบโจทย์ของตัวเองแล้วก็ตอบโจทย์ที่พี่เอ็มเห็นเหมือนกับโปรดักชันเห็นค่ะในมุมของแพลตฟอร์มจริงๆเราก็มีซีรีส์ที่มันแบบมีหลายรสนะแบบเรื่องของเรเลชัน่นแบบ boy love girl love ใช่ไหมมีเรื่องซีรีส์เกาหลีมีแบบแย่งชิงเอ่อมรดกตระกูลนู่นน,นี่นั่นอะไรเงี้ย boy love ก็เป็นนักเรียนคู่นึงคู่ดีแล้วเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันค่อนข้างเฟรชดีเป็นคอมเมทอเอ,เอ,เอชที่อนันต์บอกนะครับว่าเออเรารู้สึกว่าเราได้ ตกอะไรเสิ่งที่เราไม่เคยเห็นบางทีเราเราเราทำงานเยอะๆเราไม่ก็มีเวลารถติดๆอะไรเงี้ยเราเวลาจะไปเที่ยวถามว่าเราไปเที่ยวทีนึงแล้วไม่มีโอกาสที่ไปขึ้นเขาดูน้ำตกอะไรขนาดนั้นเราไปแต่ยังหวัดกว่าจะขับรถก็รถติดแล้วเหนื่อ,อยอีกใช่ไหมอ่าเราสึกว่าอันนี้ทำให้เราไ,ได้พักผ่อนไไม่ได้แบบไม่ได้โฟกัสแค่เป็นเฉลี่บ่อยเอลยอะไรนะเราคิดว่าตัวเนี้ยถ้าเกิดมีเวลาดูมันแล้วอ่ะเราจะได้ได้เรียนรู้ว่าเออคนคอมันมีอะไรให้เรามอง,มองเยอะโดยที่เราคิดว่าเออ เราก็เป็นสื่อในช่วยทําให้เราให้ให้ทุกคนรู้สึกดีแหละโดยไม่ต้องออกจากบ้านก็ได้เป็นคำกั่ความว่าเป็นบอยเลิฟแต่ว่าเป็นซีรีส์ดูด้วยครับจริงๆเราใช้คําว่าคำว่าอัปเดตเนาะมันเป็นหนังโรแมนตราจริงๆคือคำว่าอัปเดตเนี่ยมันด้วยตัวละครของซีฟ้าใช่ไหมฮะที่เขาต้องไปแบบเหมือนแบบรู้จักตัวเองรู้ว่าเขาต้องการรู้ว่าแบบเขาเป็นใครกันแน่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีน่าเด็นเป็นคนที่แบบสอนเขาระหว่างทาง ถ้าโรแมนส์มันก็เกิดแต่ถามว่าผมอยากแคตตากรามันเป็นแบบบอยเล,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 ลิฟหรือเปล่าหรือวายหรือเปล่าก็ก็แล้วแต่ก็ได้แต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ประเด็นหรอกมันก็เป็นใช่มันมีโรแมนส์ที่มันเกิดขึ้นระหว่างทางแต่ว่าคือเราไม่ได้ขายความเป็นแบบฉากพวกนั้นเลออกแต่ว่าเฮ้ยมันรอดูฉากแล้วมันไม่ใช่หนัง <laughs> ไม่ใช่ซีรีส์แล้วนะ เราก็ทําด้วยความตั้งใจเพราะว่าเราเห็นว่าในช่วงนั้นม mm. ันเริ่มไปเวนเราก็อยากจะสวนกระแสหน่อยด้วยทำอะไรที่มันแบบละเอียดอ่อนหน่อยมีความความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ต้องไปเน้นตัวเราก็ไม่ได้อยากจะขายความรู้สึกอากอยากให้มันเป็นความรู้สึกที่แบบเหมือนดูแล้วแบบทําให้รู้สึกแบบอะไรอะแบบเหมือนเรา กลับมาสู่แบบไอโรแมนซ์ที่ไม่ได้ฉาบฉวยแล้วก็ความรู้สึกที่แบบไม้กว่าเราจะพูดอะไรได้กว่าเราจะทำอะไรได้แบบมันจุกอยู่ที่คอหอยแล้วมันแบบอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่คือ,มไ,มคอมไม่ได้อยากแบบกระชากกันเข้าห้องแล้วก็้าผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของความธรรมชาติอรัค <c oughs> ือหมายถึงว่าเราพูดถึงเรื่องธรรมชาติด้วยแบบในโลเคชันต,ต่างต่างแล้วก็ธรรมชาติของความสัมพันธ์ของการเดเวล็อปเมนต์ของตัวละครอะไรอย่างเงี้ย ละครของเราเป็นรื่องนีครผมเป็นใครอะไรยังไงเรา่เาไม้ลงาชมก็ได้ครับก็จริงๆผมรับบทเป็นรีฟ้านะครับก็เป็นเด็กที่เพิ่งเรียนจบม .6 แล้วก็กําลังจะไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นแต่ว่ามันก็จะมีคอนฟ lict บางอย่างที่ทําให้เราจะต้องไปที่อ่าปางช้างในที่ทว่าปกป่านะครับของคุณยาบัดที่รับบทโดยพี่ตรงเหน่งซึ่งคอนฟ lict นั้นจะคืออะไรก็เดี๋ยวรอไปติดตามแล้วเราก็ทำให้เราได้พบก,กับพียคนนี้นะครับพียคนนี้ครับนาาเหมครับผมก็เป็นคนที่อยู่ที่ปกป่าใช่ครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะเห็นจริงเขาไม่ใช่ไม่ใช่คนที่นั่นหรอกครับจริงเขาก็คือคนในเมืองกรุงนั่นแหละแต่ว่าด้วยเพราะเหตุอะไรบางอย่างทำให้เขาอยากหนีออกจากปัจจุบันที่เขาอยู่ตอนเนี้ยอยากจะไปอยู่ที่ที่ไม่มีใครรู้จักแล้วก็ไปฮิวตัวเองครับแล้วก็ได้อยู่ที่ปกป่าแล้วก็คอยช่วยเหลือญาติแล้ววันดีคืนดีก็มีคําสั่งจากญาติว่าเฮ้ยเห็นต้องดูแลคนนี้เขาจะเข้ามาที่ปกป่านะ เป็นระยะเวลาเท่านี้เท่านี้เห็นต้องดูแล่ซึ่ง<ช>เราปฏิเสธไม่ได้ครับก็จะเป็นการเจอระหว่างคนที่ไม่ได้รักป่าเลยกับคนที่แบบ<า>ลงไหลในป่าความสัมพันธ์อย่างเงื่อนครับ,บนนะในเรื่องนี้ความสัมพันธ์จะเป็นความห่างระหว่างตัวละครสองตัวด้วยอายุคือมันมีความคล้ายในตัวพี่ยายมาคล้ายอะค่ะแต่ว่าคือถ้าเรา เหมือนนิยายมันก็มันน่าจะเอ่อไม่ใช่สไตล์ของเราเราเรามีความรู้สึกว่าการรีเมคมันก็เหมือนกันรีเมคซีรีส์หนึ่งหนึ่งเรื่องอยู่แล้วเราก็อยากให้มันดูมีสไตล์แล้วมันชัดขึ้นมันกลมขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ปรับอายุนิดหน่อยตอนตอนแรกมันอายุประมาณแบบม3มันถ้าเป็นนักนวนิยายนะคะแต่ว่าเราก็มีความรู้สึกว่าเราก็อยากให้มันขึ้นมานิดนึงจะได้จะได้สมจริงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเี่ยถามถึงคุณตั้งับผมเห็นบอกว่าต้อง,องไาไปท,ำ,ทำอะไรหลายๆอย่างทุกอย่างต้องวิวขึ้นมาใหม่จริงๆตัวเลขม,มันก็มันก็เยอะค่ะแต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าเราลืมไอ้ตรงนั้นไปนละโจทย์ของเราโจทย์ของแบบคนดีโปรเจกต์นี้มันเป็นโปรเจกต์ของหน้าที่พี่เจ๊ยบเนาะพี่น<ะ>ันดาเขาจะแซวตลอดว่าอะไรที่เป็นโปรเจกต์ของพี่เจ๊ยบเนี่ยทุกอย่างมันจะสามารถนานได้ สามารถเปลี่ยนอะไรได้เพราะเรื่องต่อไปนี่คือพี่ธันดาคุมถ้า,ถ,าถ้าพุ่งกับนอกเข้ามาทำนี่โอ้โหโดนบีแแ้แหลกยังไม่เสร็จอีกยังไม่เสร็จอีกพอเจ้าของทำเองนี่คือแบบค่อยๆค่อยๆปั้นปั้นจริงๆเรื่องข่างเราก็อย่งางอย่างที่บอกว่ามันมันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถถูกได้แล้วมันจะยังยืนอยู่ คู่กับเราตลอดไปพี่จก็เลยมีความสึกวา่าอย่างน้อยเราทําให้มันดีที่สุดดีพอหันมาอปีสองปีหรือเราแก่เรามานั่งดูเรยมีควารูสึกวา่าเราไม่มีคําว่าช่างแม่งให้าทาทำไปอื่ไม่เราเต็มที่กับทุกงานค่ะก็เห็นว่าไปสร้างปันใจอะไรไว้แบบนี้คือแลวนั้นก็คือยกถาดดวายให้กับธรรมชาติไปแล้วคือไอตอนที่เราทําเพจสองอนะคะ่ะพอดีเราตัดมาแล้วก็เรามีความสึกวา่วาเรายังไม่ได้เชื่อ ถึงความรู้สึกหลงไหลธรรมชาติจริงๆเราก็ให้ทีเดียแบบที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าให้ทีโเอ่อโปรดช่นไปดูโลเคชันไปดูแล้วเราก็ไปเจอสถานที่ที่หนึงที่บ้านไร่นะคะกอ็อ่อมีสองจุดหลักๆแต่ช่วงเวลานั้นคือเรามีความรู้สึกว่าแบบมันยากมากเพราะว่าเออเขาเรียกว่ารัฐบาลเอ้ใชรัฐบาลคนแถวนั้นก็ทาทําบันไดซึ่งมัน ซึ่งมันไม่ไม,ไม่ไม่สามารถรองรับคนแบบเป็นร้อยสองร้อยคนนี่ขึ้นไปอยู่ตรงนั้นได้เราก็เลยต้องแบบอ่ะโอเคไปบำรุงไปะนุปบำรุงใหม่ทําขึ้นมาใหม่แล้วก็ขั้นบันไดมันจะเป็นถ้าคนชาวบ้านทามันจะทำถีอย่างเงี้ยแล้วมันอย่างเงี้ยประมาณสี่ร้อยขั้นที่มันถูกพังตอนนี้เราก็เลยไปคุยกับทางอาบตอทางผู้ใหญ่ค่ะว่าเราอ่ะจะไปทําให้มันแข็งแรงขึ้น ทําให้มันขยายเดินได้เยอะขึ้นเพื่อให้มันหางขึ้นมันจะเดินง่ายขึ้นเหลืองค่ะก็ประมาณสองร้อยสี่สิบเก้าคันค่ะแล้วก็เราก็ให้กับทางชาวบ้านเลยทางให้ให้ทางพื้นที่พื้นที่เอาไปเลยค่ะเหมือนเราไปช่วยแล้วมันอยู่ที่ตำแหน่งไหนอะไรยังไงบ้างตรงนี้นักท่องเที่ยวตรงไหนมาดูซีรีส์แล้วมันจริงจริมันก็มีนะคะก็คือมันอยู่ที่น้ำตกผาลมเย็น แต่มันมีอีกจุดหนึ่งที่ถ้าสมมติว่ามันจะเป็นอยู่ตอนตอนสองนะคะจะมีชื่อน้ำตกโจนซึ่งเป็นเบิร์กหัวใจโมระบุตอันนี้คือก็ป่าปื้นเหมือนกันเพราะว่ายังไม่ค่อยมีใครเราไปคุยกับชาวบ้านแล้วชาวบ้านเขบอกว่าไปตรงนี้ดิแล้วไปดูแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออใช่แล้วมันใกล้ใกล้กันเลยค่ะ หราอยากให้คนไปเที่ยวเราไม่อยากให้ไปเที่ยวไปเที่ยวเราอยากให้ไปเที่ยวเออเราก็แบบผูกไปตังวล้วแบบเหมือนอยากเก็บไว้ดูเองไม่ไมไปเที่ยวแต่ว่าแต่ว่าน้ำตกโจนเนี่ยมันยังไม่มีใครไปมันคือชาวบ้านบอกเราแล้วเลยก็ขับรถไปก็คือก็คือสามารถทำไม่ว่าสิ่งนั้นจะไปดูได้ได้เดี๋จะไปปักค่ะปักปักไปปักป้ายไว้ว่าชี้จุดคนดูเรื่องนี้แล้วแบบเฮ้ยฉันอยากไปทู่น่ได้มีคน ได้ค่ะยังไงไปถึงไปถึงตรงนั้นเจอพี่เชียรก่อนวิเชียรเก็บเป็นลูกเก็บตังค์อยู่เช็บเก็บตังค์จต่เข้าเก็บตังค์นั่งนั่งงอวี๋เก็บตังค์เยอะไว้เลยเก็บตังค์ละร้อยผมทำคาดหวังของเรื่อนี้เรื่องนี้นะผมยังไงกัได้ใจเลยคือคือถ้าถามผมอ่ะมันมันก็มีสองมุมมองในในแง่ของโปรดิวเซอร์มันก็จะคาดหวังอยู่แล้วเพราะว่า มันได้ผลตอบรับที่ดีมันก็แปลตัวออกมาเป็นธุรกิจที่ดีซึ่งก็เอาไปต่อยอดเป็นเนื่อใหม่ๆได้แต่นะถ้าพูดถึงในแง่ของมุมของของ,ของศิลปะเองเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังเองเราทําให้ดูแล้วก็อย่างว่าคือเราลงทุนเองด้วยมันก็เลยแบบไม่ใช่แบบเหตุหาหาแบบเนื้อหาอะไรก็ได้ชาดสวยที่สุดที่เราอยากจดัดเป็นเนือหไปมันก็คือ ทำด้วยความเป็นใจอยากให้ดู mm hmm. ก็เลยแบบอยากให้ดูคาดหวังแค่นี้อยากให้ดูยอยากให้ดูอยากให้ยิ้มอยากให้ดูแล้วรู้สึกว่าแบบอยากจะไปสัมผัสธรรมชาติอาจจะอยากให้แบบพอดูเสร็จแล้วหันไปมองหน้าคนที่เรารักแล้วก็แบบเห็นเขาชัดเจนขึ้นอาจจะอยากจะเข้าไปใกล้เขามากขึ้นอยากจ,จะไปบอกรักเขาอะไรอย่างเงี้ย นีะท้ายคก็หวงฝากกันหน่อยแล้วผมสามานจะรับชมยังไงกันบ้างครับใช่ครับก็ฝากซีรีส์เรื่องลึกใดูหลงบาสนะครับทางวิวนะครับเดือนมีนาคมเดือนมีนาครับใช่ครับเดี๋ยวเราก็บอกว่านี่บอกวันบอกวันยังเหินนะครับพ่อจีครับเดี๋ยวเรามาบอกวันกันอีกทีเนาะครับก็เป็นซีรีส์ที่ทุกคนตรงนี้ตั้งใจมากๆที่อยากให้ทุกคนได้รับชมนะครับรวมถึงตัวผมเองด้วยก็เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาพี่ๆนะครับแล้วก็ ได้ทำงานกับพี่เช่นกัน,น,กนไปคลาสที่ได้เจอกันในงานแบบนี้เหมือนกันนะครับขอบคุณมากครับก็อรอฝากติดตามด้วยครับ